สมาสนามศัพท์ตั้งแต่สองขึ้นไปท่านย่อเข้าเป็นบทเดียวกันชื่อว่าสมาสสมาสนี้บางอย่างก็มีในภาษาของเราเหมือนคำว่าอย่าทำซึ่งบาปย่อเข้าสมาสเป็น อย่าทำบาปสิ่งนี้กาไหลด้วยทองเป็นสิ่งนี้กาไหลทอง นายให้รางวัลแก่บ่าวเป็นนายให้รางวัลบ่าวสมุดของใครเป็นสมุดใคร สัตว์ในน้ำหรือสัตว์เกิดในน้ำเป็นสัตว์น้ำเป็นต้นสมาในบาลีภาษาว่าโดยกิจมีสองอย่างคือสมาธิลบวิภัตเสียแล้วเรียกว่าลุตตสมาโส สมาธิไม่ลบวิภัต เรียกว่าอลุตตสมาโส ลุตตสมาโสมีอุทาหรณ์ว่า กฐินะทุสสังผ้าเพื่อกฐิน ราชทนังทรัพย์ของพระราชาเป็นต้นอลุตตสมาโสมีอุทาหรณ์ว่า ถูเรนิทานังวัตถุมีนิทานในที่ไกล อุระสิโรโมพรามโนพรามีขนที่อกเป็นต้น สมาสว่าโดยชื่อมีหกอย่างคือกัมมทารโยทิคุตปุริโสทวันทโว อับยะยีภาโวพหุพิหิ กัมทิตับทะอัพภะ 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 1. กัมมทารยสมาส นามศัพท์สองบทมีวิภัตและวจนะเป็นอย่างเดียวกันบทหนึ่งเป็นประธานคือเป็นนามนาม บทหนึ่งเป็นวิเศษณะคือเป็นคุณนาม หรือเป็นคุณนามทั้งสองบทมีบทอื่นเป็นประธานที่ท่านย่อเข้าเป็นบทเดียวกันชื่อว่ากัมมทารยสมาสกัมมทารยสมาสนี้มีหกอย่างคือ วิเศษณบุพบทวิเศษณุตตรบท วิเศษโนพยบทวิเศษโนปมบท สัมภาวนะบุพบทอวทารณบุพบท วิเศษณบุพบทมีบทวิเศษณะอยู่หน้าบทประธานอยู่หลังอย่างนี้ มหันโตปุริโสมหาปุริโสบุรุษใหญ่ ขติยากัญญาขติยกัญญานางกษัตริย์ นีลังอุปลังนีลุปลังดอกอุบลเขียวในสมาสนี้เอามหันตศัพท์เป็นมหาอย่างนี้มหาราชาพระราชาผู้ใหญ่ มหาธานีเมืองใหญ่ มหาวนังป่าใหญ่เป็นต้น บางสมาสท่านก็ย่อบทวิเศษณะเหลือไว้แต่อักษรตัวหน้าอย่างนี้ กุชิตาทิฏฐิ กุทิฏฐิ ทิฏฐิอันบัณฑิตเกลียด ปาทานังวจนังปาวจนังคำเป็นประธานสันโตปุริโสสัปปุริโสบุรุษระงับแล้ว แม้ถึงอย่างนี้ก็เป็นวิเศษณะบุพบทแท้ วิเศษนุตตรบท มีบทวิเศษณะอยู่หลังบทประธานอยู่หน้าอย่างนี้สันโตวิเศโสสันตวิเศโสสัตวิเศษนโรวโรนระวโรนระประเสริฐ มนุโสทลิโทมนุสสทลิโทมนุษย์ขัดสน วิเศษโนพยบท มีบททั้งสองเป็นวิเศษณะมีบทอื่นเป็นประธานอย่างนี้สีตัญจะสมัตถันจะสีตะสมัตถังฐานังที่ทั้งเย็นทั้งเกลี้ยง อันโทจะวทิโรจะอันทวทิโรปุริโสบุรุษทั้งบอดทั้งหนวกขันโชจะขุดโชจะ ขันชะขุดโช ปุริโสบุรุษทั้งกระจอกทั้งค่อม วิเศษโนปมบทบทวิเศษณะเป็นอุปมาจัดเป็นสองตามวิเศษณะ อยู่หน้าและอยู่หลัง สมาธิมีอุปมาอยู่หน้าเรียกว่าอุปมาปุพพปโทมีอุทาหรณ์อย่างนี้ สังขังอิวะปันดรังสังขะบันดรัง ขีรังน้ำนมขาวเพียงดังสัง กาโกอิวะสูโรกากะสูโรนโรคนกล้าเพียงดังกาทิพพังอิวะจักขุทิพะจักขุ จักสุเพียงดังทิพ สมาธิมีอุปมาอยู่หลังเรียกว่าอุปมานุตตรปโทมีอุทาหรณ์อย่างนี้นโรสีโหอีวะนระสีโหนระเพียงดังสีหะ ญาณังจักขุอีวะ ญาณจักขุ ญาณเพียงดังจักสุ ปัญญาปสาโทอีวะปัญญาปสาโทปัญญาเพียงดังปราสาท สัมภาวนะบุพบท มีอักษรอันท่านประกอบด้วยอิติศัพท์บทหลังเป็นประธานดังนี้ คติโยอหังอิติมาโน คติยมาโนมานะว่าเราเป็นกษัตริย์สัตโตอิติสัญญาสัตตสัญญาความสำคัญว่าสัตว์ สมโนอหังอิติปฏิญญาสมณปฏิญญา ปฏิญญาว่าเราเป็นสมณะอวทารณบุพบทมีบทหน้าอันท่านประกอบด้วยเอวศัพท์เพื่อจะห้ามเนื้อความอันอื่นเสียบทหลังเป็นประธานอย่างนี้ปัญญาเอวปโชโตปัญญาปโชโตปทีโปปทีปอันโพรงทั่วคือปัญญา พุทโธเอวรัตนังพุทธรัตนัง รัตนะคือพระพุทธเจ้าสัทธาเอวทนังสัทธาทนังทรัพย์คือศรัทธาแบบวิเคราะห์ที่ท่านใช้ในคัมภีร์ศัพทศาสตร์ทั้งหลายดังนี้ วิเศษณบุพบท มหันโตจะปุริโสจาติ มหาปุริโส บุรุษนั้นด้วยเป็นผู้ใหญ่ด้วยเหตุนั้นชื่อบุรุษผู้ใหญ่ วิเศษณุตรบท สัตโตจะโสวิเศโสจาติ สัตตวิเศโส สัตว์นั้นด้วยวิเศษด้วยเหตุนั้นชื่อสัตว์วิเศษ วิเศษโนพยบท สีตัญจะสมัตถันจาติ สีตะสมัตถัง ฐานังที่นั้นเย็นด้วยเกลี้ยงด้วยเหตุนั้นชื่อว่าทั้งเย็นทั้งเกลี้ยงเท่านี้เป็นตัวอย่าง 2. ทิคุสมาส กรรมธารยสมาสที่มีสังขยาอยู่ข้างหน้าชื่อว่าทิคุสมาส ทิคุสมาสนั้นมีสองอย่างคือ สมาหาโรหนึ่ง อสมาหาโรหนึ่ง ทิคุสมาสที่ท่านรวมนามศัพท์มีเนื้อความเป็นพหุวจนะทำให้เป็นเอกวจนะณปุงสกลิงชื่อว่าสมาหาระทิคุอุทาหรณ์อย่างนี้ตะโยโลกาติโลกังโลกสามจตโสทิสาจตุทิสังทิศสี่ ปัญจ อินทรียานิปัญจินทรียานิอินทรีห้า ทิคุสมาที่ท่านไม่ได้ทำอย่างนี้ชื่อว่าอสมาหาระทิคุอุทาหรณ์อย่างนี้เอโกปุคโลเอกปุคโลบุคคลผู้เดียวจตโสทิสาจตุทิสา ทิศสี่ทั้งหลาย ปัญจพลานิปัญจพลานิ กำลังห้าทั้งหลาย 3. ตัปปุริสสมาส นามศัพท์ที่มีอังวิภัตเป็นต้นในที่สุดท่านย่อเข้าเป็นบทเบื้องปลายชื่อตัปปุริสสมาส ตัปปุริสสมาสนี้มีหกคือ ทุติยาตัปปุริโสตติยาตัปปุริโสจตุถีตัปปุริโสปัญจมีตัปปุริโสฉัตถีตัปปุริโสสัตตมีตัปปุริโส ทุติยาตัปปุริสะอย่างนี้สุขขังปัตโตสุขปัตโตปุริโส บุรุษถึงแล้วซึ่งความสุขคามังคโตคามคโตปุริโส บุรุษไปแล้วสู่บ้าน สัพพรติงโสภโนสัพพรติโสภโน จันโทพระจันทร์งามตลอดราตรีทั้งสิ้น ตติยาตัปปุริสะอย่างนี้อาเสนะยุตโต ระโถ อัสระโถ รถเทียมแล้วด้วยม้า สันเลนะวิโท สันละวิโท ชันตุสัตว์เกิดอันลูกศรแทงแล้ว อาสินากะละโหอาสิกะละโหความทะเลาะเพราะดาบ จตุถีตปุริสะอย่างนี้ กฐินัสสะทุสสังกฐินะทุสสังผ้าเพื่อกฐิน อาคันตุกะสะภัตตังอาคันตุกะภัตตังพัดเพื่อผู้มาคิลานัสสะเภสัชชังคิลาเภสัชชังยาเพื่อคนไข้ ปัญจมีตปุริสะอย่างนี้ โจรัมหาพยังโจระพยังภัยแต่โจร มรณสมาพยังมรณะพยังความกลัวแต่ตาย พันธนามุตโตพันธนะมุตโตสัตโตสัตว์พ้นแล้วจากเครื่องผูกชถีตปุริสะอย่างนี้รัญโยปุตโตราชปุตโตบุตรแห่งพระราชา ธัญญานางราศีธัญญราศีกองแห่งข้าวเปลือก ลุกขสะสาขาลุกขสาขากิ่งแห่งต้นไม้ สัตมีตปุริสะอย่างนี้รูเปสัญญารูปสัญญาความสำคัญในรูปสังสาเรทุกขัง สังสาระทุกขังความทุกข์ในสงสารวะเนปุผังวะนะปุผังดอกไม้ในป่าสมาธิมีนะอยู่หน้าอย่างนี้ณพระมโนอะพระมโนอยังชโนชนนี้มิใช่พราหมณ์ณวัสโลอวัสโลอยังชโนชนนี้มิใช่คนถอยณอโสอนัสโส อยังสัตโตสัตนี้มิใช่ม้าณอริโยอนริโย อยังชโนชนนี้มิใช่พระอริยเจ้าเป็นต้น เรียกว่าอุภยตปุริสะบ้างกัมมธารยะมีนะเป็นบทหน้าบ้างในสมานี้ถ้าพยัญชนะอยู่หลังนะเอานะเป็นอะเหมือน อะพรามโนเป็นต้นถ้าสระอยู่หลังนะเอานะเป็นอนะเหมือนอนัสโสเป็นต้นตปุริสสมาสนี้ต่างจากกัมมธารยะอย่างนี้ กัมมธารยะสมาสมีวิภัตติวจนะเสมอกันบทหนึ่งเป็นประธานบทหนึ่งเป็นวิเศษณะหรือเป็นวิเศษณะทั้งสองบทส่วนตปุริสสมาสมีวิภัตติวจนะไม่เสมอกัน 4. ทวันทวสมาสนามนามตั้งแต่สองศัพท์ขึ้นไปท่านย่อเข้าเป็นบทเดียวกันชื่อว่าทวันทวสมาสทวันทวสมาสนี้มีสองคือ สมาหาโรหนึ่งอสมาหาโรหนึ่งเหมือนที่คุ สมาหาระทวันทวสมาสอย่างนี้สมโถจะวิปัสสนาจะสมถวิปัสสนัง สมถะด้วยวิปัสสนาด้วย ชื่อสมถะและวิปัสสนา สังโขจะปัณณโวจะสังขะปัณณวังสังด้วยบันเดาะด้วยชื่อสังและบันเดาะปโตจะจีวรัญจะปตะจีวรังบาทด้วยจีวรด้วยชื่อบาทและจีวร หัตถีจะอโสจะระโถจะปฏิโกจะหัตถีอสรัตถะปฏิกังช้างด้วยม้าด้วยรถด้วยคนเดินด้วยชื่อช้างและม้าและรถและคนเดิน อสมาหาระทวันทวสมาสอย่างนี้ จันทิมาจะสุริโยจะ จันทิมะสุริยา พระจันทร์ด้วยพระอาทิตย์ด้วย ชื่อพระจันทร์และพระอาทิตย์ทั้งหลาย สมโนจะพรามโนจะ สมณะพรามนา สมณะด้วยพราหมณ์ด้วย ชื่อสมณะและพราหมณ์ทั้งหลาย สารีปุตโตจะโมคคัลลาโนจะ สารีปุตตะโมคคัลลานา พระสารีบุตรด้วย พระโมคคัลลานะด้วย ชื่อพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะทั้งหลาย ปันนันจะปุผันจะพลันจะ ปันนะปุผะพลานิ ใบไม้ด้วยดอกไม้ด้วยผลไม้ด้วย ชื่อใบไม้และดอกไม้และผลไม้ทั้งหลาย ทวันทวสมาสนี้แปลงจากวิเศษโนพยบทกัมมธารยสมาสอย่างนี้ วิเศษโนพยบทเป็นบทวิเศษณะทั้งสองบท ส่วนทวันทวสมาสเป็นบทประธานทั้งสิ้น 5. อับยยีภาวสมาส สมาสที่มีอุปสรรคหรือนิบาตอยู่หน้า ชื่อว่าอับยยีภาวสมาส อับยยีภาวสมาสนี้มีสองอย่างคือ อุปสัคคะปุพโก นิปาตะปุพโก อุปสรรคปุพกะ มีอุปสรรคอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ นครสะสมีปัง อุปนครัง ที่ใกล้เคียงแห่งเมือง ชื่อใกล้เมือง ทรทัสสะอภาโว นิทรถัง ความไม่มีแห่งความกวนกวาย ชื่อความไม่มีแห่งความกวนกวาย วาตัง อนุวัตตีติ อนุวาตัง สิ่งใดย่อมเป็นไปตามซึ่งลม เหตุนั้นสิ่งนั้นชื่อว่าตามลม วาตัสสะปฏิวัตตีติ ปฏิวาตัง สิ่งใดย่อมเป็นไปทวนแก่ลม เหตุนั้นสิ่งนั้นชื่อว่าทวนลม อัตตานังอติวัตตีติ อัจฉตัง สิ่งใดย่อมเป็นไปทับซึ่งตน เหตุนั้นสิ่งนั้นชื่อว่าทับตน นิปาตะปุพกะ มีนิบาตอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ วุฒานัง ปฏิปาติยะถาวุตตัง ลำดับแห่งคนเจริญแล้วทั้งหลาย ชื่อว่าตามคนเจริญแล้ว ชีวัสสะยัตตโก ปริเฉโท ยาวะชีวัง กำหนดเพียงไรแห่งชีวิต ชื่อเพียงไรแห่งชีวิต ปพตัสสะติโร ติโร ปพตัง ภายนอกแห่งภูเขา นครัสสะพหิ พหินครัง ภายนอกแห่งเมือง ปาสาทัสสะอันโต อันโตปาสาทัง ภายในแห่งปราสาท ภัตตัสสะปัจฉา ปัจฉาภัตตัง ภายหลังแห่งภัต สมาสนี้กับตัปปุริสสมาสต่างกันดังนี้ ตัปปุริสสมาสมีบทหลังเป็นประธานไม่ได้นิยมลิงและวจนะ อัพยยีภาวสมาสนี้มีบทหน้าเป็นประธานและเป็นอุปสรรคและนิบาตบทหลังเป็นนปุงสกลิงเอกวจนะบางสมาสมีอาการคล้ายกับกัมมธารยะเหมือนวิเคราะห์ว่าเยเยวุฒายะถาวุธังชนเจริญแล้วทั้งหลายใดๆชื่อเจริญแล้วอย่างไร 6. พหุพิหิสมาสสมาสอย่างหนึ่งมีบทอื่นเป็นประธานชื่อว่าพหุพิหิสมาสพหุพิหิสมาสมี6อย่างตามวิภัตติอย่างนี้ทุติยาพหุพิหิตติยาพหุพิหิจตุถีพหุพิหิปัญจมีพหุพิหิฉัตถีพหุพิหิสัตตมีพหุพิหิ ทุติยาพหุพิหิสมาสเอาบทที่เป็นทุติยาวิภัตติในวิเคราะห์เป็นประธานแห่งบทสมาสอย่างนี้ อาคตาสมนายังโส อาคตะสมโน อาราโมสมณะทั้งหลายมาสู่แล้วสู่อารามใดอารามนั้นชื่อว่ามีสมณะมาแล้วลุนหาละตายังโส ลุนหาละโตลุกโข เครือวันขึ้นแล้วสู่ต้นไม้ใดต้นไม้นั้นชื่อว่ามีเครือวันขึ้นแล้ว สัมปัตตาภิกขูยังโสสัมปัตตภิกขุอาวาโส ภิกษุทั้งหลายถึงพร้อมแล้วซึ่งอาวาสใดอาวาสนั้นชื่อว่ามีภิกษุถึงพร้อมแล้ว ตติยาพหุพิหิสมาสเอาบทที่เป็นตติยาวิภัตติในวิเคราะห์เป็นประธานแห่งบทสมาสอย่างนี้ ชิตานิอินทริยานิเยนะโสชิตินทริโยสมโนอินทรีย์ทั้งหลายอันสมณะใดชนะแล้วสมณะนั้นชื่อว่ามีอินทรีย์อันชนะแล้วกตังปุญญังเยนะโสกตะปุญโญปุริโส บุญอันบุรุษใดกระทำแล้วบุรุษนั้นชื่อว่ามีบุญอันกระทำแล้วอาทิโตอัคคิเยนะโสอาหิตักขิ พรามโน ไฟอันพราหมณ์ใดบูชาแล้วพราหมณ์นั้นชื่อว่ามีไฟอันบูชาแล้วอีกอย่างหนึ่งบทวิเศษณะอยู่หลังอย่างนี้ อาคิอาหิโตเยนะโสอักยาหิโตพรามโนไฟอันพราหมณ์ใดบูชาแล้วพราหมณ์นั้นชื่อว่ามีไฟอันบูชาแล้ว วิสังปีตังเยนะโส วิสปีโตสโรยาพิษอันลูกศรใดดื่มแล้วลูกศรนั้นชื่อว่ามียาพิษอันดื่มแล้วจตุถีพหุพิหิสมาสเอาบทที่เป็นจตุถีวิภัตติในวิเคราะห์เป็นประธานแห่งบทสมาสอย่างนี้ทินโนสุงโกยะสะโสทินนะสุงโกราชาสวยนากเรหิอันชาวเมืองทั้งหลายถวายแล้วแด่พระราชาใดพระราชานั้นชื่อว่ามีสวยอันชาวเมืองทั้งหลายถวายแล้วกตังทันดะกัมมังยัสสะโสกตะทันดะกัมโมสิตโส ทันตกรรมอาจาริเยนะอันอาจารย์กระทำแล้วแก่ศิษย์ใดศิษย์นั้นชื่อว่ามีทันตกรรมอันอาจารย์กระทำแล้ว
สัญชาโตสังเวโคยัสสโส สัญชาตะสังเวโคชโนความสังเวชเกิดพร้อมแล้วแก่ชนใดชนนั้นชื่อว่าผู้มีความสังเวชเกิดพร้อมแล้ว
ปัญจมีพหุพิสมาสเอาบทที่เป็นปัญจมีวิภัตในวิเคราะห์เป็นประธานแห่งบทสมาสอย่างนี้นิคตาชนายัสมาโส นิคตะชโนคาโมชนทั้งหลายออกไปแล้วจากบ้านใดบ้านนั้นชื่อว่ามีชนออกไปแล้ว ปฏิตานิพรานิยัสมาโส
ปฏิตะพโร
รุกโข ผลไม้ทั้งหลายหล่นแล้วจากต้นไม้ใดต้นไม้นั้นชื่อว่ามีผลหล่นแล้ววีโตราโคยัสมาโส วีตะราโคภิกขุราคะไปปราดแล้วจากภิกษุใดภิกษุนั้นชื่อว่ามีราคะไปปราดแล้ว ฉัตถีพหุพิหิสมาสเอาบทที่เป็นฉัตถีวิภัตในวิเคราะห์เป็นประธานแห่งบทสมาสอย่างนี้ ขีนาอาสวายัสสะโสขีนาโสภิกขุ อาสวะทั้งหลายของภิกษุใดสิ้นแล้วภิกษุนั้นชื่อว่ามีอาสวะสิ้นแล้วสันตังจิตตังยัสสะโสสันตจิตโตภิกขุจิตของภิกษุใดระงับแล้วภิกษุนั้นชื่อว่ามีจิตระงับแล้ว ชินนาหัตถายัสสะโสชินนะหัตโถปุริโสมือทั้งหลายของบุรุษใดขาดแล้วบุรุษนั้นชื่อว่ามีมือขาดแล้ว อีกอย่างหนึ่งบทวิเศษณะอยู่หลังอย่างนี้หัตถาชินนายัสสะโสหัตถาชินโนปุริโส มือทั้งหลายของบุรุษใดขาดแล้วบุรุษนั้นชื่อว่ามีมือขาดแล้ว สัตมีพหุพิหิสมาสเอาบทที่เป็นสัตมีวิภัตในวิเคราะห์เป็นประธานแห่งบทสมาสอย่างนี้ สัมปันนานิสัสสานิยสมิงโสสัมปันนะสัสโส ชนะปโท ข้าวกล้าทั้งหลายในชนบทใดถึงพร้อมแล้วชนบทนั้นชื่อว่ามีข้าวกล้าถึงพร้อมแล้วพหูนาทิโยยสมิงโสพหุนาทิโกชนะปโทแม่น้ำทั้งหลายในชนบทใดมากชนบทนั้นชื่อว่ามีแม่น้ำมาก ทิตาสิริยสมิงโสทิตาสิริชโนสีตั้งอยู่แล้วในชนใดชนนั้นชื่อว่ามีสีตั้งอยู่แล้วในวิเคราะห์แห่งสมาสทั้งหลายเหล่านี้
บทประธานและบทวิเศษณะ
มีวิภัตและลิงเสมอกันแปลกแต่บทสรรพนามที่เป็นประธานแห่งบทสมาสท่านจึงเรียกสมาสทั้งหลายเหล่านี้ว่าตุลยาธิกรณะพหุพิหิสมาสพหุพิหิสมาสมี5อย่างตามลักษณะอย่างนี้ตุลยาธิกรณะพหุพิหิสมาสฉัตถีอุปมาพหุพิหิสมาสณบุพบทพหุพิหิสมาสพินนาธิกรณะพหุพิหิสมาส
สหบุพบทพหุพิหิสมาส
ตุลยาธิกรณะพหุพิหิ
คือสมาสที่แบ่งตามวิภัตติ6อย่างที่กล่าวแล้วข้างต้นทุติยาถึงสัตตมี
ฉัตถีอุปมาพหุพิหิสมาส สุวรรณสวันโนอีวะวันโน
ยัสสะโสสุวรรณวันโนภควา วรรณะของพระผู้มีพระภาคเจ้าใดเพียงดังวรรณะแห่งทองพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นชื่อว่ามีวรรณะเพียงดังวรรณะแห่งทอง พระมโนสโรอิวะสโรยัสสะโสพรัมมสโลภควาเสียงของพระผู้มีพระภาคเจ้าใดเพียงดังเสียงแห่งพรหมพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นชื่อว่ามีเสียงเพียงดังเสียงแห่งพรหม
ณบุพบทพหุพิหิสมาสพหุพิหิที่แสดงมาแล้วเหล่านี้มีเนื้อความไม่ปฏิเสธ พหุพิหิที่มีเนื้อความปฏิเสธมีวิเคราะห์อย่างนี้นัตถิตัสสะสโมติอัสสโมภควาผู้เสมอไม่มีแก่พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าชื่อว่ามีผู้เสมอหามิได้หรือไม่มีผู้เสมอ
นัตถิตัสสะปฏิปุคโลติอาปฏิปุคโลภควาบุคคลเปรียบไม่มีแก่ท่านเหตุนั้นท่านชื่อว่ามีบุคคลเปรียบหาไม่ได้หรือไม่มีบุคคลเปรียบ นัตถิตัสสะปุตตาติอาปุตตโกชโน บุตรทั้งหลายของชนนั้นไม่มีเหตุนั้นชนนั้นชื่อว่ามีบุตรหามิได้หรือไม่มีบุตร พินนาธิกรณะพหุพิหิ ในวิเคราะห์แห่งสมาสใดบทวิเคราะห์บททั้งหลายมีวิภัตติต่างกันท่านเรียกสมาสนี้ว่าพินนาธิกรณะพหุพิหิอุทหรณ์อย่างนี้ เอกรติงวาโสอัสสาติเอกรติวาโส ความอยู่ของชนนั้นสิ้นคืนเดียวเหตุนั้นชนนั้นชื่อว่ามีความอยู่สิ้นคืนเดียวอุรสิโรมานิยัสสโสอุรสิโลโมพรามโนขนทั้งหลายที่อกของพราหมณ์ใดมีอยู่พราหมณ์นั้นชื่อว่ามีขนที่อกอสิหัตเถยัสสะโส อสิหัตโถโยโทดาบมีในมือของทหารคนรบใดทหารนั้นชื่อว่ามีดาบในมือ ชาตังปานิมหิยัสสะโสชตาปานิปุริโส ร่มมีในมือของบุรุษใดบุรุษนั้นชื่อว่ามีร่มในมือมณิกันเถยัสสะโสมณิกันโถนาคราชา แก้วมณีมีที่คอของนาคราชใดนาคราชนั้นชื่อว่ามีแก้วมณีที่คอตัวอย่างพหุพิหิที่เป็นพหุวจนะกตังกุสลังเยหิเตกตะกุสลาชนากุศลอันชนทั้งหลายเหล่าใดกระทำแล้วชนทั้งหลายเหล่านั้นชื่อว่ามีกุศลอันกระทำแล้ว อาวุธาหัตเถสุเยสังเตอาวุธหัตถาโยธา อาวุธทั้งหลายมีในมือของทหารทั้งหลายเหล่าใดทหารทั้งหลายเหล่านั้นชื่อว่ามีอาวุธในมือ สหบุพบทพหุพิสมาส คือสมาสที่มีสหเป็นบทหน้าเมื่อเป็นบทสำเร็จเหลือไว้แต่อักษรตัวหน้าคือสะแปลว่าเป็นไปด้วยกับอย่างนี้สหปุตเตนะโย วัตตีติสปุตตา ปิตา ชนใดย่อมเป็นไปกับด้วยบุตร เหตุนั้นชนนั้นชื่อว่าเป็นไปกับด้วยบุตร คือบิดา สหรัญญา ยาวัตตีติสราชิกา ปริสา บริษัทใดย่อมเป็นไปกับด้วยพระราชา เหตุนั้นบริษัทนั้นชื่อว่าเป็นไปกับด้วยพระราชา สหมัชเฉเรนะยังวัตตีติ สมัชเฉรัง จิตตัง จิตใดย่อมเป็นไปกับด้วยความตระหนี่ เหตุนั้นจิตนั้นชื่อว่าเป็นไปกับด้วยความตระหนี่ สมาท้อง พหุพิหิที่แสดงมานี้เป็นแต่ชั้นเดียว พหุพิหิบางอย่างมีสมาสอื่นเป็นท้อง อุทาหรณ์อย่างนี้ ธัมโม เอวะจักกัง ธัมมจักกัง จักคือธรรมเป็นอวทารณบุพบท กัมมธารยสมาส ปวรัง ธัมมจักกัง ปวรธัมมจักกัง จักคือธรรมอันบวร เป็นวิเศษณบุพบท กัมมธารยสมาส ปวัตติตัง ปวรธรรมจักกัง เยนะโส ปวัตติตัปปวรธรรมจักโก ภควา จักคือธรรมอันบวร อันพระผู้มีพระภาคเจ้าใดให้เป็นไปแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นชื่อว่ามีจักคือธรรมอันบวร อันให้เป็นไปทั่วแล้ว สมาสนี้เรียกว่าตติยา ตุลยาธิกรณพหุพิสมาส มีอวทารณบุพบท กัมมธารยสมาส และวิเศษณบุพบท กัมมธารยสมาสเป็นท้อง คันโทจะมาราจะ คันธมารา ของหอมด้วยระเบียบด้วย ชื่อว่าของหอม และระเบียบทั้งหลายเป็นอาสมาหาระทวันทวสมาส ตาอาทิโยเยสังตานิ คันธมาลาทีนิ วัตถุนิ มันทั้งหลาย ตา คันธมาลา ของหอมและระเบียบทั้งหลายนั้น เป็นต้น ของวัตถุทั้งหลายเหล่าใด วัตถุทั้งหลายเหล่านั้น ชื่อว่ามีของหอมและระเบียบเป็นต้น สมาสนี้เรียกว่าฉัตถีตุลยาธิกรณพหุพิหิ มีทวันทวสมาสเป็นท้อง คันธมาลาทีนิหัตเถสุเยสังเต คันธมาลาทิหัตถามนุสสา วัตถุทั้งหลายมีของหอมและระเบียบเป็นต้น มีในมือทั้งหลายของมนุษย์ทั้งหลายเหล่าใด มนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นชื่อว่ามีวัตถุมีของหอมและระเบียบเป็นต้นในมือ สมาสนี้เรียกว่าฉัตถีพินนาธิกรณพหุพิหิ มีอสมาหาระทวันทวสมาสและฉัตถีพหุพิหิเป็นท้อง สรุปสมาสทั้ง6ดังนี้ 1. เป็นนามนามล้วนมี2คือทิคุสมาสและทวันทวสมาส 2. เป็นคุณนามล้วนมี1คือพหุพิหิสมาส 3. เป็นได้ทั้งนามทั้งคุณมี3คือกัมมธารยสมาสตปุริสสมาสและอัปยยีภาวสมาส